สวัสดีครับหมอรุจครับผมวันนี้มา ดูมาเปลี่ยนจากเรื่องหลุมสิวบ้างนะครับ มาเป็นเกี่ยวกับการ เกี่ยวกับพวกริ้วรอยการ rejuvenation นะครับผม คนไข้มาปรึกษานี่ก็คือเป็นพี่แมวของที่คลินิกนั่นเองนะครับ มาปรึกษาเกี่ยวกับว่าอยากจะดูอ่อนเยาว์ขึ้นเพราะจะมีงานที่บ้านที่บ้านนั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยนะครับถามว่าฉีดโบท็อกอย่างเดียวตอบโจทย์ไหมนะครับ หมอหมอเรามาประเมินผิวหน้าก่อนอันนี้จะไม่ใช่ประเมินหลุมสิวนะครับประเมินความ เนี่ยตรงนี้แกจะมีแก้มตรงนี้ใช่ไหมครับอ่าเรามาลองมาดูกันชึบระวังสายนะลูกเออ นะครับเนี่ยบริเวณแก้มตรงนี้นะครับหลายๆคนจะไปฉีด meso fat หรือว่าอะไรเนี่ย ถามว่ามันเกิดจากอะไรเมื่อเราดึงขึ้นเนี่ยนะครับ ดึงขึ้นเนี่ย เห็นว่าผิวเนี่ยกระชับขึ้นแสดงว่าเป็นความหย่อนคล้อยของผิวนะครับเนี่ยน่าจะเป็นแบบร่องแก้มที่เกิดจากความหย่อนคล้อยของผิวเป็นร่องน้ำหมากเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ย การดูแลเนี่ยอาจจะใช้หนึ่งการฉีดฟิลเลอร์ยกกระชับตรงนี้จึ๊บจึ๊บนะครับหรือว่าการใช้ tightening machine พวก Ultraformer Ulthera Thermage ต่างๆนะครับอันที่สองคือ เนี่ยนะครับหน้าผาก จะเห็นว่าเป็นร่อง อยู่อยู่เฉยๆก็เป็นร่องนะครับเลิกคิ้วหน่อยครับผม เยอะๆเลยขออีกนิดนึงค่ะโอเค ตามสบายเลยค่ะ เกิดจากอะไรเกิด ถ้าเกิดไปฉีดตรงนี้อย่างเดียวเลยนะครับ แบบเยอะๆเลยเนี่ยสอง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 เนี่ยจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาตามมา หนึ่งหนังตาตกเลยเพราะอะไรเพราะว่าคนไข้เนี่ยมีปัญหาหนังตาตกหนังตาเยอะครับนี่เห็นไหมครับหนังตาเนี่ย แทบจะปิดตรงนี้ละดังนั้นเนี่ยหนังตาเยอะคนไข้เลยต้องมีการ compensate ใช้กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อ frontalis ในการยกขึ้น นะครับดังนั้นเนี่ยการฉีดหน้าผากต้องต้องค่อนข้างระวังเลยหรือไม่ก็คือบริเวณหนังตาจริงๆแทบจะปิดถ้าเกิดปิดตรงนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับอาจจะต้องผ่าตัดหรือว่าใช้เป็นพวกเลเซอร์ tightening ต่างๆเนี่ยนะครับตรงนี้ตึ๊บ เพื่อที่จะให้หนังตายกกระชับขึ้นการฉีดโบท็อกซ์บริเวณนี้ต้องระวังเลยนะครับอ่าแล้วก็มีเนี่ยเหมือนกันนะครับสองข้างเนี่ยหนังตาจะเยอะดังนั้นเนี่ยสองข้างเนี่ยที่หนังตาที่เยอะขึ้นเนี่ยหมอทำ snap test นะครับ เนี่ยมีความ laxity ของ skin เห็นไหมปกติผิวมันต้อง คลายตัวเร็วๆอันนี้เกินสองวิละมีความคล้อยของผิวนะครับอันนี้ต้องระวังเลยเรื่องเรื่องฉีดหน้าผากเพราะนั้นจะกลายเป็นคิ้วตกนะครับอีกอันนึงคือ คนไข้จะกังวลว่ามีร่องตรงนี้นะครับร่องตรงนี้เกิดจากอะไรขมวดคิ้วหน่อยนะครับผมอันนี้เป็นกล้ามเนื้อ procerus ใช่ไหมครับอันนี้เป็น corrugator นะ ปล่อยเลยครับผม คือคนไข้เนี่ยขมวดเยอะจนจนกลายเป็น static line อยู่เฉยๆก็เป็นละ ถามว่าดูแลได้ไง การใช้หนึ่งก็ฉีด botulinum toxin นะครับ คลายการหดตัวของกล้ามเนื้อ แต่มันก็ยังจะเหลือร่องอยู่ ดังนั้นเนี่ยหมอจะใช้พวกเลเซอร์ต่างๆ ในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเข้ามาร่วมด้วยนะครับ ยิ้มเลยค่ะ อ่า ตรงนี้เนื่องจากหนังตาตกนะ การการฉีด การฉีด รอบตาเนี่ยต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ อย่างนั้นเทคนิคหนึ่งที่พอพอช่วยได้นะ แต่อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือการฉีดแบบ lifting นะครับ มันจะไม่ได้ยกขนาดนี้นะครับ มันจะยกประมาณนี้นิดหน่อยนะครับ อ่าแล้วต้องลิฟต์กรอบหน้าทั้งหมดเลย ลิฟต์ยกคิ้วด้วยนะครับ ลิฟต์กรอบหน้าด้วยนะครับ นะครับจื๊บเนี่ยนะครับจื๊บจะจะต้องใช้แบบนี้นะครับแล้วที่ตรงนี้อาจจะมี ยิ้มหน่อยค่ะ ปักจุ เนี่ยอันนี้จิ๊บอี อี อีเยอะๆเลย คนนี้ platysma ไม่ค่อย strong เท่าไหร่นะครับหมายถึงว่าไอ้กล้ามเนื้อที่ที่ดึงดึงรั้งลงมาเนี่ยนะครับไม่ไม่ได้ strong มากเกร็งคอสุดๆเลยค่ะ เนี่ยครับตรงนี้นะแต่แต่เราอาจจะเสริมได้ด้วยนะครับนิดหน่อย โอเค นะครับอ่าเราเราจะฉีดตรงไหนบ้างตรงนี้นะครับ แล้วก็จะฉีด intradermal นะเลิกหน้าผากหน่อยค่ะอันนี้หมอจะฉีดเบาๆนะครับไม่เยอะเลยห้ามเยอะเด็ดขาดแล้วก็ใช้ lifting เอายิ้มสุดๆเลยครับ เนี่ยนะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะมีความคล้อยของผิวกล้ามเนื้อที่มันดึงมุมปากต้องระวัง ชึบชึบชึบ แล้วก็เดี๋ยวต้อง lifting นะครับเป็นเวกเตอร์ของใบหน้าในการ lifting นะครับอ่าส่วนมากเราจะดูเราจะดูว่าดึงมุมไหนที่จะยกขึ้นได้เนี่ยสมมติดึงตรงนี้อ่าคนไข้ก็ยกสวยสวยนะนั่นก็เราจะลิฟต์ตรงนี้ นะครับแค่อิงหน้านิดนึงครับปึ๊บแล้วก็ฝั่งนี้ตรงเนี้ยหน้าหูเนี่ยจะเป็นเวกเตอร์ที่ลิฟต์ได้แล้วก็ยกฝั่งนี้นิดนึงตรงเนี้ยสองจุดนี้จะเป็นจุดที่เราจะทำเป็นแบบ lifting นะครับ จาก หน้าผากเนี่ยนะครับเนื่องจากมีการคิ้วตกนะครับดังนั้นหน้าผากเนี่ยหมอจะฉีดเยอะไม่ได้เด็ดขาดเพราะฉีดแล้วคนไข้จะมีหนังภาวะหนังตา brow ptosis มาได้นะครับหมอจะใช้แค่นิดเดียวพอหนึ่งสองสามสี่นะครับ ครับยิ้มสุดๆเลยค่ะมันจะเป็น orbicularis oculi ใช่ไหมครับแต่ระหว่างตรงนี้มันมี skin laxity เนาะดังนั้นฉีดเยอะไม่ได้เลยนะครับหนึ่งสอง ก็จะคล้ายคลึงกันนะครับ ยิ้มหน่อยค่ะ โอเค ทำสบายเลยนะครับ นะครับเราจะมา lifting กันเนาะนะครับเพราะสังเกตว่าตรงนี้จะเป็นเวกเตอร์ของใครคือตรงนี้นะครับกับตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้หนังจะยกหนังตาได้ตรงนี้โอเค ครับลองดูเวกเตอร์ตรงนี้อ่า หมดกันนะครับ ฉีด intradermal จะขึ้นเป็นตุ่มๆปั๊บนี่นะครับ แต่ไม่ฉีดเยอะนะเพราะของคนไข้มี brow ptosis หนังตาตกตรงนี้อาจจะฉีดได้นะครับ โอเค ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นเวกเตอร์หนึ่งตรงเนี้ยนะครับหน้าหน้าหูนะครับ ลองดูเนาะ เนี่ย หน้าเห็นไหมฝั่งนี้ดูกระชับขึ้นนะครับหางตานะคิ้วคิ้วดูเปิดขึ้นนะครับหางตาดูดีขึ้น หมอลิฟไปฝั่งเดียวนะครับปุ๊บตรงเนี้ยแก้มแก้มจะชัดเลยนะครับฝั่งเนี้ยยังไม่ได้ลิฟเนาะ แต่หลังๆหมอไม่ค่อยได้ใช้เทคนิคแล้วครับหมอจะใช้เป็นพวก machine ยกกระชับอันนี้จะมาเก็บเก็บมากกว่าเนี่ยครับตรงนี้เนี่ยตรงนี้ยังไงก็ตามตรงนี้ไม่ไม่มีทางขายได้แน่นอนเนี่ยเรายกขนาดนี้แล้วอาจจะต้องใช้พวกเครื่องยกกระชับนะครับเนี่ยจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเก็บใต้ตานิดนึงนะครับอินเตอร์ นะครับคือที่เหมือนที่หมอบอกไปว่ามีความคล้อยของผิวนะครับดังนั้นเนี่ยจะจะฉีดเป็นเบาๆเลยเป็น diluted นะครับแล้วก็ฉีดแบบ intradermal เท่านั้นนะไม่จะไม่ฉีดเยอะนะครับ ดูกันหน่อยสิ อ่าฝั่งนี้ก็ดูกระชับขึ้นละนะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวหมอเห็นไหมฝั่งกระเป๋าเนี่ยฝั่งเนี้ยดูดีขึ้นละเดี๋ยวหมอจะมาเก็บตรงนี้นิดนึง นะครับ อีกหน้าหน่อยนะครับมาดูความ นะครับ อ่าตรงตรงนี้ของเขาเขาอ่าเออดูยกขึ้นหน่อยแล้วเนาะแต่ก็ยังมีตรงแก้มอยู่อย่าขมวดคิ้วนะคะตามสบายเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูผลกันนะครับผม เรียบร้อยครับ
ผลการรักษาที่ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะครับ ก็จะเห็นว่าริ้วรอยต่างๆก็จะดีขึ้น ขมวดคิ้ว หน้าผากหางตานะครับ โดยยังสามารถเพื่อเทคนิคโดยจริงๆแล้วเนี่ยส่วนมากจะเน้นความธรรมชาตินะครับ ยังจะมีริ้วเล็กๆเหลืออยู่ให้ยังขยับได้ปกตินะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มที่ อายุเยอะขึ้นมีริ้วรอยมี laxity ความหย่อนคล้อยของผิวเนี่ยนะครับ การฉีดเนี่ยอาจจะต้องประเมินเยอะนิดนึงโดยเฉพาะพวกคิ้ว เพราะว่าการฉีด มากไปเนี่ยอาจจะทำให้มีการหนังตาตกอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยการฉีด Botulinum Toxin เป็นหัตถการ basic ที่หลายๆคนรู้จักอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องประเมินเรื่องของพวกกล้ามเนื้อความหย่อนคล้อยของผิวต่างๆ ที่สำคัญคืออย่าฉีดบ่อยเกินไปนะครับ ไม่ควรฉีดบ่อยเกินกว่าทุก สาม เดือน เพราะมีโอกาสจะทำให้เกิดการดื้อ Botulinum Toxin ได้ แล้วก็จำนวน unit ก็ไม่ต้องเยอะเกินไปนะครับ หากใครมีข้อสงสัยปรึกษาได้ที่ Facebook หมอรุจชวนคุยนะครับ